เออมึงรอไป จอดเขาใช่ปะ
เออ
เออเออ อันนั้นปลาใช่ปะเนี่ย
กู
สวยแบบ
อีกตัวอีกตัวมา ลงไปสอง ยิงดีขึ้นไหมปรับภาพ
กูซ้อมให้กูซ้อมให้ ดีขึ้น
อืม
สวยเพื่อน วอวอ มันต้องเล่นเนินต่ำนะเดี๋ยวพื้นเขายิงให้
รู้เรื่อง
เล่นเนินต่ำไว้เล่นเนินต่ำไว้
กระสุนกูหมดว่ะยี่สิบเจ็ดเอง
วอ สองตัวหน้ามึง ลงมากูเลย วอวอมึงถ้ามึงวิ่งมาเนินฝั่งกูได้จะดีมากเลยนะเว้ย กูซ้อมให้
กระสุนหมดแล้วโคกตัวเดียว
สวยเพื่อน เออเออเออ
กระสุนหมดแล้ว
เออกำลังวิ่งไป ถอยมาถอยลงมา
ยิงยิงดีขึ้นหน่อยสภาพอะ มองชัดขึ้น
ไม่ตรงไหนตัวหนึ่งอะ
มันขับรถหนีไป
ขับรถนี่หรือจอดเอาดีๆ
ไม่แน่ใจวะ ต้องเอาวะ